สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO 1นะครับผม ก็ วันนี้ก็มีของมาแกะกล่องนะครับรีวิวกัน อีกเช่นเคยนะครับก็เป็นสินค้าที่ผมได้สั่งมาจาก Shopee นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรา มาแกะกันดูเลยครับผม นะครับ นะครับ ของ ที่สั่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทางร้านก็แพ็คมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ของที่สั่งก็จะเป็น ประแจ นะครับประแจ หกเหลี่ยมนะครับรูปดาวนะครับเป็นหัวท็อกนะครับ เป็นยี่ห้อ คินโซนะครับผม ตัวนี้เป็นเหล็ก CRV นะครับผม นี่ ก็ จะมี เบอร์ ตั้งแต่เบอร์ 1.5 เบอร์ 2 2.5 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับส่วนข้างบนนี้น่าจะเป็น แบบอะไรก็ไม่รู้มันอ่าน เป็นแทนอ่านได้2แบบนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะ รองรับนะครับมาตรฐานการผลิตโดย ISO 9002 นะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ก็จะมี 9 PCS นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับผม เบอร์ก็ตามนี้นะครับ ประเภทสินค้านะครับเป็นประแจหกเหลี่ยม หัวท็อกนะครับเครื่องหมายการค้าคินโซนะครับ ประเทศที่ผลิตนะครับประเทศจีนนะครับผม ก็เป็นผู้ แทนจัดจำหน่ายบริษัททำนี้เลยนะครับ วิธีใช้ใช้ขันหรือคายสลักเกลียวหัวฝังรูปแบบหกเหลี่ยมนะครับผม ก็ เราจะ มาแกะดูกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ พอเราแกะออกมาก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวเหล็ก ก็ เป็นเหล็กแข็งเลยนะครับ นี่หัวก็จะเป็นรูป หกเหลี่ยมนะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมดาวนะครับผม ภายในตัว ประแจนะครับก็จะระบุ เป็นเหล็ก CRV นะครับ T50 นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ของแต่ละ ตัวนะครับผม นี่ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่สุดนะครับเบอร์ใหญ่สุดก็จะเป็นเบอร์ 10 นะครับผม นะครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้อง ไปลองใช้ กันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับผม นะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนัก ใช้ได้เลยนะครับ นี่เบอร์เล็กสุดก็จะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับผม นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่ อยากได้นะครับหรือว่าต้องการที่ กำลังจะหาประแจนะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับหัวดาว แบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ สินค้าไว้ให้นะครับผมเพื่อ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไป สั่งซื้อกันได้นะครับผม ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ก็อยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับหรือ100เกือบ200อ่ะประมาณเกือบ200นะครับผม เป็นยี่ห้อคินโซนะครับก็ เป็นเหล็ก CRV นะครับเหล็ก CRV ก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO 1ด้วยนะครับผม มีอะไรดีๆอีกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ